นี่อันเพิ่นตั้งต้นเงินเฮ็ดบุญก็เฮ็ดบุญนี่จ้ะพี่น้อง นี่คือกิจกรรมของเฮาก็ไปทำบุญนำเนาะจ้ะพี่น้อง เนี่ยค่ะ คนก็มาหลายหลายเด้อพี่น้องเด้อคุณน่ะคุณยายเราฝ้าวเนาะค่ะเนาะเรามาจากตลาดเราบ่ได้กินข้าวอันนี้ค่ะเนาะแกไปด้วยนะคะ แกก็เอา น้องไปด้วยนะคะ น่ารักมากเลยค่ะ <coughs> นี่ค่ะเฮาเฮ็ดงานงานกิจกรรมเนาะค่ะเนาะเพนวัดนั่นเพนวัดนี่จังซี่นะคะเนี่ยคนกำลังไหล เข้ามาเนาะค่ะเนาะกำลังลังไหลเข้ามาจ้ะ นี่ค่ะ เพนวัดบ้านน้อยนะ สวัสดีจ้าเมื่อนี้กะอันนี้เป็นคลิปเก่าเด้อค่ะ พี่น้องเอ้ยเพราะว่าไปทับบุญเพนเนาะค่ะเนาะนี่ก็ ยายเนาะโอ้ไม่ใช่ไม่ใช่ค่ะ เขาผามะนาวค่ะ ผามะนาวเนาะเนี่ยค่ะ คนเข้าก็เข้าเนาะคนมาก่อนก็นั่งรอเนาะค่ะเนาะ นั่งรอกันพระสวดมนต์เอาบุญไปนั่มทำงานไปนั่มเนาะค่ะเนาะ งานหนักแค่ไหนเราก็ต้องมาเนาะค่ะเนาะเพื่อการอันเสริมบารมีของเจ้าของนะคะ ทุกคนจ้าคิดงานกิจกรรมเนาะค่ะเนาะเพนวัดนั่นเพนวัดนี่จังซี่นะคะเนี่ยคนกำลังไหล เข้ามาเนาะค่ะเนาะกำลังลังไหลเข้ามาจ้ะ เนี่ยค่ะ เพนวัดบ้านน้อยนะโอ้ไม่ใช่ไม่ใช่ค่ะ เขาผามะนาวค่ะ ผามะนาวเนาะเนี่ยค่ะ คนเข้าก็เข้าเนาะคนมาก่อนก็นั่งรอเนาะค่ะเนาะ นั่งรอกันพระสวดมนต์ก็แค่นี้เด้อค่ะ ทุกคนจ้าขอขอบคุณหลายๆเด้อค่ะ ที่รับชมคลิปให้จบนะคะบ๊ายบายจ้างานกิจกรรมเนาะค่ะเนาะเพนวัดนั่นเพนวัดนี่จังซี่นะคะเนี่ยคนกำลังไหล เข้ามาเนาะค่ะเนาะกำลังลังไหลเข้ามาจ้ะ เนี่ยค่ะ เพนวัดบ้านน้อยนะเอาบุญไปนั่มทำงานไปนั่มเนาะค่ะเนาะ งานหนักแค่ไหนเราก็ต้องมาเนาะค่ะเนาะเพื่อการอันเสริมบารมีของเจ้าของนะคะ ทุกคนจ้าคลิปนี้ก็แค่นี้เด้อค่ะ ทุกคนจ้าขอขอบคุณหลายๆเด้อค่ะ ที่รับชมคลิปให้จบนะคะแบบนี้ก็แค่นี้เด้อค่ะ ทุกคนจ้าขอขอบคุณหลายๆเด้อค่ะ ที่รับชมคลิปให้จบนะคะแบบนะคะ ทุกคนจ้านี่ค่ะ มาน้ำกันเนาะค่ะเนาะแต่ว่าไม่นั่นกะมาน้ำเพิ่นเนาะค่ะเนาะงานเฮาเฮ็ดอยู่บ้านเฮาก็เอาไว้สะก่อนบ้างไว้สะก่อนเนาะค่ะเนาะเฮาก็ต้องมาโอ้ไม่ใช่ไม่ใช่ค่ะ เขาผามะนาวค่ะ ผามะนาวเนาะเนี่ยค่ะ คนเข้าก็เข้าเนาะคนมาก่อนก็นั่งรอเนาะค่ะเนาะ นั่งรอกันพระสวดมนต์เพลเนาะค่ะเนาะเพิ่นเฮ็ดให้ชาวบ้านเฮาได้บุญได้กุศลจ้ะเพิ่นก็ดีคือกันเนาะค่ะเนาะเพิ่นจัดงานกิจกรรมจังซี่นี่ก็คือว่าคนที่บ่ค่อยได้ไปวัดก็สิได้ไปร่วมกิจกรรมมาร่วมกิจกรรมของเพลเนาะค่ะเนาะ อันฮอดเข้าพรรษาเพิ่นก็สิจัดนี่ก็แค่นี้เด้อค่ะ ทุกคนจ้าขอขอบคุณหลายๆเด้อค่ะ ที่รับชมคลิปให้จบนะคะบ๊ายบายมาร่วมกิจกรรมของเพลเนาะค่ะเนาะ อันฮอดเข้าพรรษาเพิ่นก็สิจัดบายจ้าบายจ้าเพลเนาะค่ะเนาะเพิ่นเฮ็ดให้ชาวบ้านเฮาได้บุญได้กุศลจ้าเพิ่นก็ดีคือกันเนาะค่ะเนาะเพิ่นจัดงานกิจกรรมจังซี่นี่ก็คือว่าคนที่บ่ค่อยได้ไปวัดก็สิได้ไปร่วมกิจกรรม สวัสดีจ้ามื้อนี้ก็อันนี้เป็นคลิปเก่าเด้อค่ะ พี่น้องเอ้ยเพราะว่าไปทับบุญเพลเนาะค่ะเนาะนี่ก็ ยายเนาะ สวัสดีจ้ามื้อนี้ก็ อันนี้เป็นคลิปเก่าเด้อค่ะ พี่น้องเอ้ยเพราะว่าไปทับบุญเพลเนาะค่ะเนาะนี่ก็ ยายเนาะอันเพิ่นตั้งต้นเงินเฮ็ดบุญก็เฮ็ดบุญนี่จ้ะพี่น้อง นี่คือกิจกรรมของเฮาก็ไปทำบุญนำเนาะจ้ะพี่น้อง เนี่ยค่ะ คนก็มาหลายหลายเด้อพี่น้องเด้อพุ่นน่ะคุณยายเราฟ้าวเนาะค่ะเนาะเรามาจากตลาดเราบ่ได้กินข้าวอันนี้มางานกิจกรรมเนาะค่ะเนาะเพนวัดนั่นเพนวัดนี่จังซี่นะคะเนี่ยคนกำลังไหล เข้ามาเนาะค่ะเนาะกำลังลังไหลเข้ามาจ้ะ เนี่ยค่ะ เพนวัดบ้านน้อยนะคะเพนเนาะค่ะเนาะแล้วก็ถือก๋วยจั๊บมากินพร้อมเนาะค่ะเบิ่งคนได้อจ้ะเด้อผู้คนเนาะค่ะเนาะผู้เพิ่นที่มีใจบุญใจศรัทธานะคะ นะคะเพิ่นเข้ามามา สวัสดีจ้าเมื่อนี้กะอันนี้เป็นคลิปเก่าเด้อค่ะ พี่น้องเอ้ยเพราะว่าไปทับบุญเพนเนาะค่ะเนาะนี่ก็ ยายเนาะนี่ก็แค่นี้เด้อค่ะ ทุกคนจ้าขอขอบคุณหลายๆเด้อค่ะ ที่รับชมคลิปให้จบนะคะบ๊ายบายเฮาก็ไปทำบุญนำเนาะจ้าพี่น้อง เนี่ยค่ะ คนก็มาหลายหลายเด้อพี่น้องเด้อคุณน่ะคุณยายเราฟ้าวเนาะค่ะเนาะเรามาจากตลาดเราบ่ได้กินข้าวอันนี้มามาร่วมกิจกรรมของเพนเนาะค่ะเนาะ อันฮอดเขาพรรษาเพิ่นก็สิจะโอ้ไม่ใช่ไม่ใช่ค่ะ เขาผามะนาวค่ะ ผามะนาวเนาะเนี่ยค่ะ คนเข้าก็เข้าเนาะคนมาก่อนก็นั่งรอเนาะค่ะเนาะ นั่งรอกันพระสวดมนต์อันเพิ่นตั้งต้นเงินเฮ็ดบุญก็เฮ็ดบุญนี่จ้ะพี่น้อง นี่คือกิจกรรมของงานกิจกรรมเนาะค่ะเนาะเพนวัดนั่นเพนวัดนี่จังซี่นะคะเนี่ยคนกำลังไหล เข้ามาเนาะค่ะเนาะกำลังลังไหลเข้ามาจ้ะ เนี่ยค่ะ เพนวัดบ้านน้อยนะเพนเนาะค่ะเนาะเพิ่นเฮ็ดให้ชาวบ้านเฮาได้บุญได้กุศลจ้ะเพิ่นก็ดีคือกันเนาะค่ะเนาะเพิ่นจัดงานกิจกรรมจังซี่นี่ก็คือว่าคนที่บ่ค่อยได้ไปวัดก็สิได้ไปร่วมกิจกรรมงานกิจกรรมเนาะค่ะเนาะเพนวัดนั่นเพนวัดนี่จังซี่นะคะเนี่ยคนกำลังไหล เข้ามาเนาะค่ะเนาะกำลังลังไหลเข้ามาจ้ะ เนี่ยค่ะ เพนวัดบ้านน้อยนะ สวัสดีจ้าเมื่อนี้กะอันนี้เป็นคลิปเก่าเด้อค่ะ พี่น้องเอ้ยเพราะว่าไปทับบุญเพนเนาะค่ะเนาะนี่ก็ ยายเนาะโอ้ไม่ใช่ไม่ใช่ค่ะ เขาผามะนาวค่ะ ผามะนาวเนาะเนี่ยค่ะ คนเข้าก็เข้าเนาะคนมาก่อนก็นั่งรอเนาะค่ะเนาะ นั่งรอกันพระสวดมนต์อันเพิ่นตั้งต้นเงินเฮ็ดบุญก็เฮ็ดบุญนี่จ้ะพี่น้อง นี่คือกิจกรรมของคนนะคะ ต้องอยู่ข้างล่างเนาะค่ะ คนเยอะเนาะค่ะเนาะเพราะว่าในศาลานี่คนเต็มแล้วจ้ะพี่น้องเอ้ยต้องมานั่งโต๊ะอยู่ข้างๆข้างล่างเนาะค่ะเนาะเพื่อที่จะรองานกิจกรรมเนาะค่ะเนาะเพนวัดนั่นเพนวัดนี่จังซี่นะคะเนี่ยคนกำลังไหล เข้ามาเนาะค่ะเนาะกำลังลังไหลเข้ามาจ้ะ เนี่ยค่ะ เพนวัดบ้านน้อยนะเพนเนาะค่ะเนาะเพิ่นเฮ็ดให้ชาวบ้านเฮาได้บุญได้กุศลจ้ะเพิ่นก็ดีคือกันเนาะค่ะเนาะเพิ่นจัดงานกิจกรรมจังซี่นี่ก็คือว่าคนที่บ่ค่อยได้ไปวัดก็สิได้ไปร่วมกิจกรรมเฮาก็ไปทำบุญนำเนาะจ้ะพี่น้อง เนี่ยค่ะ คนก็มาหลายหลายเด้อพี่น้องเด้อพุ่นน่ะคุณยายเราฟ้าวเนาะค่ะเนาะเรามาจากตลาดเราบ่ได้กินข้าว อันนี้มามาร่วมกิจกรรมของเพนเนาะค่ะเนาะ อันฮอดเขาพรรษาเพิ่นก็สิจัดเพนเนาะค่ะเนาะเพิ่นเฮ็ดให้ชาวบ้านเฮาได้บุญได้กุศลจ้ะเพิ่นก็ดีคือกันเนาะค่ะเนาะเพิ่นจัดงานกิจกรรมจังซี่นี่ก็คือว่าคนที่บ่ค่อยได้ไปวัดก็สิได้ไปร่วมกิจกรรมนี่ก็แค่นี้เด้อค่ะ ทุกคนจ้าขอขอบคุณหลายๆเด้อค่ะ ที่รับชมคลิปให้จบนะคะคนนะคะ ต้องอยู่ข้างล่างเนาะค่ะ คนเยอะเนาะค่ะเนาะเพราะว่าในศาลานี่คนเต็มแล้วจ้ะพี่น้องเอ้ยต้องมานั่งโต๊ะอยู่ข้างๆข้างล่างเนาะค่ะเนาะเพื่อที่จะรอ อันเพิ่นตั้งต้นเงินเฮ็ดบุญก็เฮ็ดบุญนี่จ้ะพี่น้อง นี่คือกิจกรรมของในการเพนเนาะค่ะเนาะ ผู้ใจบุญใจศรัทธาเนาะค่ะเพิ่นมาบริจาคเงินเนาะค่ะเนาะนี่ก็ย่ายย่ายเนาะค่ะ คนในหมู่บ้านเฮานี่แหละค่ะเพิ่นก็เข้ามาทำบุญคนนะคะ ต้องอยู่ข้างล่างเนาะค่ะ คนเยอะเนาะค่ะเนาะเพราะว่าในศาลานี่คนเต็มแล้วจ้ะพี่น้องเอ้ยต้องมานั่งโต๊ะอยู่ข้างๆข้างล่างเนาะค่ะเนาะเพื่อที่จะรอ อันเพิ่นตั้งต้นเงินเฮ็ดบุญก็เฮ็ดบุญนี่จ้ะพี่น้อง นี่คือกิจกรรมของคนนะคะ ต้องอยู่ข้างล่างเนาะค่ะ คนเยอะเนาะค่ะเนาะเพราะว่าในศาลานี่คนเต็มแล้วจ้ะพี่น้องเอ้ยต้องมานั่งโต๊ะอยู่ข้างๆข้างล่างเนาะค่ะเนาะเพื่อที่จะรอได้จ้ะนะคะ ทุกคนจ้านี่ค่ะ มาน้ำกันเนาะค่ะเนาะแต่ว่าไม่นั่นกะมาน้ำเพิ่นเนาะค่ะเนาะงานเฮาเฮ็ดอยู่บ้านเฮาก็เอาไว้สะก่อนบ้างไว้สะก่อนเนาะค่ะเนาะเฮาก็ต้องมาค่ะเนาะแกไปด้วยนะคะ แกก็เอา น้องไปด้วยนะคะ น่ารักมากเลยค่ะ <coughs> นี่ค่ะเฮาเฮ็ดงาน สวัสดีจ้าเมื่อนี้กะ อันนี้เป็นคลิปเก่าเด้อค่ะ พี่น้องเอ้ยเพราะว่าไปทับบุญเพนเนาะค่ะเนาะนี่ก็ ยายเนาะค่ะเพนเนาะค่ะเนาะแล้วก็ถือก๋วยจั๊บมากินพร้อมเนาะค่ะเบิ่งคนได้อจ้าเด้อผู้คนเนาะค่ะเนาะผู้เพิ่นที่มีใจบุญใจศรัทธานะคะ นะคะเพิ่นเข้ามามานะคะ ทุกคนจ้านี่ค่ะ มาน้ำกันเนาะค่ะเนาะแต่ว่าไม่นั่นกะมาน้ำเพิ่นเนาะค่ะเนาะงานเฮาเฮ็ดอยู่บ้านเฮาก็เอาไว้สะก่อนบ้างไว้สะก่อนเนาะค่ะเนาะเฮาก็ต้องมาโอ้ไม่ใช่ไม่ใช่ค่ะ เขาผามะนาวค่ะ ผามะนาวเนาะเนี่ยค่ะ คนเข้าก็เข้าเนาะคนมาก่อนก็นั่งรอเนาะค่ะเนาะ นั่งรอกันพระสวดมนต์ก็แค่นี้เด้อค่ะ ทุกคนจ้าขอขอบคุณหลายๆเด้อค่ะ ที่รับชมคลิปให้จบนะคะแบบงานกิจกรรมเนาะค่ะเนาะเพนวัดนั่นเพนวัดนี่จังซี่นะคะเนี่ยคนกำลังไหล เข้ามาเนาะค่ะเนาะกำลังลังไหลเข้ามาจ้ะ เนี่ยค่ะ เพนวัดบ้านน้อยนะงานกิจกรรมเนาะค่ะเนาะเพนวัดนั่นเพนวัดนี่จังซี่นะคะเนี่ยคนกำลังไหล เข้ามาเนาะค่ะเนาะกำลังลังไหลเข้ามาจ้ะ เนี่ยค่ะ เพนวัดบ้านน้อยนะนะคะ ต้องอยู่ข้างล่างเนาะค่ะ คนเยอะเนาะค่ะเนาะเพราะว่าในศาลานี่คนเต็มแล้วจ้ะพี่น้องเอ้ยต้องมานั่งโต๊ะอยู่ข้างๆข้างล่างเนาะค่ะเนาะเพื่อที่จะรอการรับพรจากหลวงพ่อนะคะนี่ค่ะเพิ่นก็สิลังไหลเข้าไปเอากับข้าวกับน้ำเนาะค่ะเนาะเอาไปให้แม่ครัวเพิ่นเป็นคนจัดแจงให้พระเพิ่นฉันนะคะ โอ้ไม่ใช่ไม่ใช่ค่ะ เขาผามะนาวค่ะ ผามะนาวเนาะเนี่ยค่ะ คนเข้าก็เข้าเนาะคนมาก่อนก็นั่งรอเนาะค่ะเนาะ นั่งรอกันพระสวดมนต์ค่ะเนาะแกไปด้วยนะคะ แกก็เอา น้องไปด้วยนะคะ น่ารักมากเลยค่ะ <coughs> นี่ค่ะเฮาเฮ็ดงานนี่ก็แค่นี้เด้อค่ะ ทุกคนจ้าขอขอบคุณหลายๆเด้อค่ะ ที่รับชมคลิปให้จบนะคะแบบนี้ อันเพิ่นตั้งต้นเงินเฮ็ดบุญก็เฮ็ดบุญนี่จ้ะพี่น้อง นี่คือกิจกรรมของในการเพลเนาะค่ะเนาะ ผู้ใจบุญใจศรัทธาเนาะค่ะเพิ่นมาบริจาคเงินเนาะค่ะเนาะนี่ก็ย่ายย่ายเนาะค่ะ คนในหมู่บ้านเฮานี่แหละค่ะเพิ่นก็เข้ามาทำบุญนี่อันเพิ่นตั้งต้นเงินเฮ็ดบุญก็เฮ็ดบุญนี่จ้ะพี่น้อง นี่คือกิจกรรมของ อันเพิ่นตั้งต้นเงินเฮ็ดบุญก็เฮ็ดบุญนี่จ้ะพี่น้อง นี่คือกิจกรรมของ อันเพิ่นตั้งต้นเงินเฮ็ดบุญก็เฮ็ดบุญนี่จ้ะพี่น้อง นี่คือกิจกรรมของนะคะ ต้องอยู่ข้างล่างเนาะค่ะ คนเยอะเนาะค่ะเนาะเพราะว่าในศาลานี่คนเต็มแล้วจ้ะพี่น้องเอ้ยต้องมานั่งโต๊ะอยู่ข้างๆข้างล่างเนาะค่ะเนาะเพื่อที่จะรอ อันเพิ่นตั้งต้นเงินเฮ็ดบุญก็เฮ็ดบุญนี่จ้ะพี่น้อง นี่คือกิจกรรมของงานกิจกรรมเนาะค่ะเนาะเพนวัดนั่นเพนวัดนี่จังซี่นะคะเนี่ยคนกำลังไหล เข้ามาเนาะค่ะเนาะกำลังลังไหลเข้ามาจ้ะ นี่ค่ะ เพนวัด